ยังอยู่ในช่วงที่ไปได้ดีเหมือนเดิมครับ
อืม
เหมือนเขาขอโอกาสปรับปรุงตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ตอนแรกก็ขอโอกาสแล้วก็ดูเขาสักพักหนึ่งว่าเขาทำได้ไหมตามที่เขาพูดนะครับสรุปเขาทำได้
อ่า
ผมก็เลยกลับไปเหมือนเดิมครับ
ค่ะตอนนี้สถานะก็คือกลับไปเป็นแฟนกันเหมือนเดิมไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีหรือยังเอ่ย
ก็เกือบเกือบแล้วฮะขอดูอีกนิดเดียวแต่จริงๆมันก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้า แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ซันยังติดอะไรอยู่อีกนิดเดียวที่ซันบอก
ผมอยากดูว่าช่วงที่เขาสำนึกผิดเนี่ยเขายังจะทำยังจะทำแบบว่ายังจะทำดีอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าเขาจะทำได้เสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า
กลัวไหมว่า
แต่แต่จริงๆความผิดเขาไม่ได้เยอะหรอกครับผมก็ไม่ได้งอนด้วยจริงๆเพราะเราโตๆกันแล้วเราคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เราเรากลัวไหมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกเลย
อืมไม่กลัวหรอกครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีครับถ้าเขาทำอะไรที่มันมันผิดไปแล้วเนี่ยถ้าเขายอมรับแล้วเขาขอโทษผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาน่าจะไม่ทำอีก
อืมระยะเวลาอาทิตย์นิดๆมันสั้นไปไหมคะสำหรับการดูกันว่าเอ้ยเขาจะกลับมาดีเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
จริงๆเราก็ดูกันมาสักพักแล้วอะครับมันก็คงจะเขาก็เป็นคนที่เป็นคนที่ดีอยู่แล้วอะครับบางทีเขาก็แค่อยากให้เราแบบสบายใจ
อืม
เขาเลยทำทำทำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็บอกเขาแล้วว่าผมรับได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังกันแล้วครับ
ค่ะ
เราใช้คำว่าแฟนได้หรือยังคะกลับมา
ก็ก็ได้แล้วกันครับ
อ๋อ
อ๋อเรียกแฟนแล้ว
ครับผม
อาทิตย์เดียวเองอ่ะ
มันเร็วไปใช่ไหม
ก็
ไม่ตัวเราอะ
คนดูก็อาจจะบอกว่าเอ้ยสร้างกระแสอะไรอย่างเงี้ยกลัวอันนี้ถามแทน
โอ้ย ไม่สร้างหรอกครับคือจริงๆเนี่ยถ้าผมสร้างกระแสผมสร้างให้ทางที่ดีดีกว่าครับไม่สร้างให้คนมาด่าผมเยอะขนาดนี้หรอกครับอีกอย่างหนึ่งคือความรักของเรามันมีอยู่จริงครับ
อย่างเรื่องรูปคู่บ้างพี่ซันคือแบบว่าหลายคนรอรูปคู่
อะไรนะครับ
แต่ปรากฏว่ารูปแรกที่ลงไปกลายเป็นรูปคู่กับดิวก็เลยมีดราม่าออก
อืมโอ้ยลงรูปกับดิวนี่คนเข้ามาแบบคอมเมนต์เยอะมากเลยครับคนมาแบบว่าทำไมไม่ลงรูปคู่กับพี่หอมอะไรเงี้ยครับ
อืม
รูปคู่จริงๆเอาลงเมื่อพร้อมดีกว่าครับเพราะผมรู้สึกว่าเราทำอะไรเร็วไปเดี๋ยวมันคนก็จะหาว่าแบบทำไมคืนดีกันเร็วจังทำไมสร้างกระแสหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะผมก็เลย เอาให้มันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเราจะลงรูปคู่แล้วก็หวานแหววเหมือนเดิม
ค่ะตัวซันเองก็เจอข่าวแบบสร้างกระแสมาเยอะพอวันนี้เราเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนความคิดคนไม่ได้ฮะแล้วเราก็เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดกับเรายังไงนะครับแต่จริงๆก็บอกไว้ก่อนเลยว่าคือมันมันเป็นความรู้สึกดีสำหรับเราสองคนจริงๆฮะไม่ได้เกิดการสร้างกระแสใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม
แต่คนกลับมาคืนดีก็คือมีข้อตกลงอะไรไหมคะ
ก็มีข้อหนึ่งที่บอกว่าเราต้องเอ่ออัปเดตชีวิตกันทุกเรื่องครับ
อืม
แล้วก็ต้องไม่มีความลับต่อกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแปลว่าพี่หอมก็โอเคยอม
ก็โอเคครับ
คิดว่าเราเอาอยู่ไหมคะคราวนี้
เอาอยู่ไหมแหละฮะ
รับมือความแก่น
ผม ผมก็ทำเต็มที่ที่ผมทำได้ครับถ้ามันเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ก็จะเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่เพื่อนคุณต้นหอมนี่ลุ้นมากเลยนะแบบบางคนลุ้นแบบคนรอไป
โอ้คนลุ้นเยอะครับพี่บอยพิษณุก็ลงไอจีลุ้นช่วยคือแรงเชียร์ในโซเชียลเนี่ยลุ้นเยอะมากเลยครับพี่มีคนแท็กรูปมาหาผมทุกวันเลยครับ
อืม
รูปคู่รูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะมันทำให้เราใจอ่อนลงด้วยไหมคะเรื่องนี้
มันก็ทำให้เราใจอ่อนด้วยแหละ
เอ
อืม
คะ
เพื่อนก็มีส่วน
มีส่วนมีส่วนครับ เพื่อนๆก็เฮ้ยดูดีๆดิแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้อภัยเขาได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ
อย่างเรากลับมาใช้สถานะนี้คุยกับพี่หอมหรือยังว่าเอ้ยเราโอเคแล้วนะ
เราไม่ค่อยคุยกันเป็นกิจจลักษณะครับ เราก็คุยกันเข้าใจกันแล้วเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วฮะ
อืม
ได้ได้เจอกันอยู่บ้างไหมคะไปเที่ยวดูหนังอะไรไหมคะ
ก็ยังเจออยู่ครับยังเจออยู่มีไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยครับ
เออ
มุ้งมิ้งกันเหมือนเดิม
มุ้งมิ้งก็อาจจะลดลงกว่าเดิมหน่อยนี่หน่อยนึงอะไรเงี้ยเราก็ดูเชิงๆเขาอยู่
ทำไมคุณซันดูหล่อจังเลย
<laughs>
โอ้ไม่หรอกครับ คือผม ผมอยากให้มันชัวร์ไงครับพี่คือผมเป็นคนรักใครรักจริงอะครับ
อ๋อ
ก็เลยอยากอยากไม่อยากเปลี่ยนแฟนบ่อยเอางี้ดีกว่า คือเราก็อยากคบใครก็อยากคบยาวๆไปเลย มองถึงอนาคตไว้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไปบอกแฟน
อืม เออ
อุ้ยไม่อยากให้มองอย่างนั้นหรอกครับ คือผมผมเป็นแฟนกับเขาผมไม่ได้อยากเอาชนะเขาครับ เรารักกันด้วยด้วยความรักจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ว่าเราเป็นต่อแล้วเราต้องสั่งนู่นสั่งนี่ได้อะไรเงี้ยผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับ
กลายเป็นช้างเท้าหน้าไปเลยไหมคะตอนนี้
โอ้ยก็ก็ไม่หรอกครับ มีอะไรก็ปรึกษาเขาเหมือนเดิมครับ เป็นเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบ เหนือกว่าอะไรเงี้ย
พี่หอมเขาตามใจซันมากขึ้นไหมช่วงนี้
ก็มีมีบ้างนะครับเขาก็ขายของเยอะครับก่อนหน้านี้นะครับ เหมือนเป็นแม่ค้าเลยครับ ขายนู่นขายนี่อะไรเงี้ยครับ
เรียกว่ารักคือการให้อภัยไหมคะ
มันก็ด้วยนะครับพี่จริงๆ ถ้าเราอยากคบกันนานๆเนี่ยมันไม่มีใครไม่เคยทำผิดหรอกครับ มันอยู่ที่ว่าเราให้อภัยกันได้ไหมแล้วเราแล้วเรายอมเพื่อกันได้หรือเปล่า
อืม
งานคู่กันค่ะจะมีอีกไหมเอ่ย
ตอนนี้ก็มีมีมาบ้างแล้วครับ แต่ตอนนี้คือคิวคุณต้นหอมนี่ฮอตมาก
ค่ะ
มันก็เลยไม่แมทกัน
หลายๆคนก็มองว่า หลายๆคนก็มองว่าพอเรากลับมาคืนดีกันอย่างนี้เดี๋ยวงานคู่มันก็จะตามมาอีกตามมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยินดีครับ ถ้าจ้างก็ไปหมดนะผมร้อนเงินครับพี่
เออ
ร้อนขนาดไหนคะ
ร้อนมากครับตอนนี้
ไม่ไม่ไปพูดกับคุณต้นหอมทำด้วยกัน
อ๋อคือมันเป็นธุรกิจของเขาอะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนั้น ผมเลยไม่ได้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 ยุ่งกับเขาอะครับ
ถามเรื่องเหมือนแท็กเขาโพสต์ก่อนหน้านี้แหละเขาก็เลยโยงว่าเน็ตเราคู่เราหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ เพราะผมก็ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูข่าวที่คนอื่นโยงมาถึงข่าวเราเลย ผมดูแต่ข่าวของเราอย่างเดียวอะครับ ไอ้เรื่องเรื่องบุคคลที่สามผมขอไม่ตอบแล้วกันนะครับ ผมคือผมไม่ไม่กล้าพูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็ไม่ได้หน่อยเนาะเพราะมันโยง
ไม่ไม่คิดมากเลยครับ ผมโฟกัสที่ที่คนที่ผมควรจะโฟกัสอะครับ
ตอนนี้โฟกัสที่ต้นหอม
ใช่ใช่ครับ
พอมีข่าวแบบหยุ่มหยิมมาคู่เรามันทำให้เราหงุดหงิดใจหรืออะไรไงบ้างไหมคะ
ผมก็ดูดูผ่านๆนะครับ ดูก็ดูดูไว้เป็นแบบ ดูไว้เป็นความรู้เฉยๆครับ เราก็ไม่ได้เอาจุดนั้นมาเป็นปัญหาชีวิตคู่หรือว่าอะไร เพราะเรารู้สึกว่าคนที่เราเจอทุกวันเนี่ย เรารู้ว่าเขาเป็นยังไง เรารู้ดีว่าเขาเป็นมายังไงอะไรเงี้ยครับ เราไม่ได้ไม่ได้เชื่อเชื่อคนอื่นอะไรเงี้ยครับ
หล่อมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
หล่อมากเลยค่ะอินเสิร์ตหน่อย
ตอบหล่อฮะ
ตอบรอตอบรอ
ขอโทษค่ะ
สคริปต์ ไม่เป็นไร
โอ้ตาย มีความเตรียม